ใกล้ละใกล้ละ
ว้าย
นี่ทายนี่ ดูน้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูป
จับปลาเร็วๆ ที่เรียกปลาได้จากโตเลยเฮ้ย ปลากินปีปลากินปีปลากินปี
ำลงอยู่คนเดียวเนาะ
เอาตัวไข่
ว่า
ไข่ ไม้
โอ๊ย
ไม้อยู่ไหน
โอ้
ว้าว เดินเดินไปไหนก็ลง
ปลาเยอะมากเลย
ทำหน้าดีๆดิทำหน้าดี
โอ้ตัวใหญ่เดียวเลยนะ
จับปลาแล้วครับกำลังจับปลาแล้วครับตอนนี้
เล่นน้ำเล่นน้ำน้ำเย็นเย็น
ไม่แน่ใจมันต่อหรือมันเดินชนกันมันมันว่ายชนหรอ
ต่อนะบางทีก็ต่อตัดตัดเลย
ตอดเนี่ย
เขาไม่ได้เอา